ค่ะ มีรถ มีฮอดสามล้อ พร้อม อันนี้รับส่งไปไสค่ะ
แถวนี้แหละครับแถวตลาดแถวคิวรถแถวโรงพยาบาลแถวนี้แหละ
อ๋อแถวตลาด อ๋อ ค่ะ
ไปไกลบ่ได้สามล้อมันไปบ่ฮอด
อ๋อ จ้ะ
ออกเป็นคิวกันขึ้นกระดานไว้ไปมากก่อนออกไปตามคิว
อืม อ๋อ ค่ะจ้ะ
ห้ามแย่งกัน
ห้ามแย่งกัน อ๋อ ตามคิว
ห้ามห้ามทะเลาะเบาะแว้งกัน
ได้ทุกคนเนาะค่ะดได้จ้ะ ได้ทุกคนเนาะ
ครับได้ทุกคนอยู่ครับ
อืม ได้ จั่ง จั่งใดคะเนี่ย ถ้าไปแถว ๆ โรงบาลแถวนี้ราคาเท่า จักบาทค่ะ
ได้บ่ครับ
ไปแถวโรงบาลราคาเท่าใดค่ะ
ผู้เดียวก็ห้าสิบ
อ๋อ
สองคนก็ไปคนละสามสิบ
โอ้ ทั้งหมดมื้อก็ได้หลายตั่วเนี่ย
ไม่ค่อยได้ออกครับ
เอ้ยแม่นบ
รถมันห่ลาย
เนี่ยเห็นออกดู๋อยู่เดะเนี่ย แต่มายืนอยู่แป๊บเดียวได้หลายรอบแล้วเดะเนี่ย
ออกดูอยู่ครับไล่ก็หนอกรถนี่ยี่สิบกว่าคัน
อืม อืม
ครับได้ค่ากับเขากับน้ำไปทำแล
อืม เอ้
ว
อ แม่น แม่นค่ะ
ได้เมื่อบ้านเฮาก็บวช
อืม
ทางบนแง่
มาเบิ่งตลาดเบิ่งค่ะ ย่างเบิ่งตลาดเบิ่ง เพิ่นมีหยังมาขาย มันคือทางบ้านเราบ่ อ๋อ มีฮอดปิ้งไก่ตั่วนี้เนี่ย มีฮอดตำบักหุ่ง เสื้อผ้าก็มีค่ะ นี่ หอมแดง อืม อันนี้ลูกอันใด บ่ มันลูกหยัง เกาลัด อ๋อ คือหน่วยใหญ่แท้ บัดยามตอนซื้อคือโตน้อยน้อยหนึ่ง อืม สุกไปน่ะ อ๋อ อ๋อ อ้าว เวลา เวลาซื้อหมู่เป็นถุงเขามันคือบ่หน่วยใหญ่ปานนี้ มันคนละอย่าง คนละพันธุ์กันบ่ค่ะ อ๋อ อืม อันนี้จักบาทเนี่ย อันเนี้ย อืม ห้าสิบก็ได้หลายอยู่ตั่วเนาะ อืม อันนี้หยัง ปะ
จิโปมจ้าแก้ขี้เดียวเลยร้อยสี่สิบบาทร้อยโต
จิโปมจักบาทค่ะ ร้อยสี่สิบบาท มันพอ มันพอจักขีดน่ะ
ร้อยโตเลย
ร้อยโต ร้อยโตร้อยสี่สิบบาท
แม่น
เอาเอาขี้ออกยัง
แก้ขี้เดียว เอาออกว่าละจ้ะทอดเลยเด้อนี่ค่ะซื้อแน่ยังซ้ำนี่ละเอ้ย
มีไข่บ่ อืม ซื้ออยู่สิซื้ออยู่
สดจ้าใส่ตัวสดเอ้ยบ่บ่ได้ใส่ตัวตายใส่ตัวสดเอาลูก
อืม อืม เดี๋ยวเลือกเบิ่งก่อน อันใดมันสินั่น อืม
เขียดแห้งก็ต้องแพงร้อยแปดสิบ
เขียดใหญ่บ่กินดอก <laughs> อันนี้จักบาทเนี่ย
แปดสิบบาท
อ๋อ
ร้อยโต
อืม ซื้อจิโปมเด้อค่ะเนี่ย ซื้อจิโปม ซื้อจิโปม เอา เอา เอาอันนี้อันหนึ่งอะ น้อง
จ้าจ้า เป็นกล่อง
เอาเป้งกล่องหนึ่งค่ะ
แม่เป้
เอากล่องหนึ่ง
แมงแคง
เออเออเออ
อู้มักกอหยังคือหน่วยใหญ่แท้
ไม่งั้นกัดถูกหน่อย
กอใหญ่ต้นจังหน่วยใหญ่เนาะ
มักกอปะอัน บ่แม่น
ก็หยำเบิ่งเด้อ
มักกออีหยัง
เป็นกินได้
พ่อหมดเลย
ก็หยำ ว่าเป็นแข็งบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แมงแคงขาโต
แปดร้อย
เขาเอิ้นแมงแคงอีหยังอะค่ะ
แปดร้อยหกสิบบาท
กับแมงแคงแมงแคงขา
จ้า ขอบคุณหลาย
ขา
ๆค่ะ
อ้อยเข้าผุนเข้ามา
หนาม แต่เบิ่งคือจังเป็นผีเบื่อน่ะ
อันนี้จักบาทเกาะ ห้าสิบบาท
บายบอบ่เลยแปดสิบบาทบาย
อ๋อ อืม มันเป็นหวายไอ้นี่เนาะ มันน่าจะ มันจะ
บายเหงา
หวาย หวายเหง้ามันบ่ค่อยได้หลายปานใดว่ะ แปดสิบบาท อือ อืม อืม ค่ะ
ถ่ายผลงาน
อืม
ว่าไม่ค่ะแปดสิบบาทค่ะ
อันนี้จักบาทน่ะ จิโปมน่ะ
อันนี้ร้อยสี่สิบค่ะเป็นที่ปมไข่
อ๋อ จิโปมไข่ โอ้ เมื่อกี้ก็ซื้อแล้ว อันนั้นก็ว่ามีไข่ อุ๊ย อันนี้หนักกว่าเว้ย
อันนี้รับประกันไข่ค่ะ แก้บึงโหลด
โอ๊ย เสียดายเดะ
มันได้
แปดสิบ
แต่น้ำตกไม่ได้เปลี่ยนแล้ว ไม่ขึ้นก็จะจะมาร้านนี้
ห้าสิบบาท
หือ
เปลี่ยนแน่ได้ เปิดเบื้องไหนค่ะไข่รับประกันค่ะ ปมไข่
บ่หันหลังไข่มันโห
อืม
หวานเนี่ยชิมเบิ่ง
แต่ว่ามันหลายตัวมันตัวใหญ่เพราะมันเป็นไข่อะนะเลือกเอา
อืม มันเออ รู้อยู่ มันเป็นหนัก ๆ เท่ากัน
แม่เพราะว่าตัวนี้มันคือปมไข่ค่ะ
อ๋อ
เหมือนเขามาอย่างนั้นจับมากำมือ มื่นตาตาล่าแบบนี้โอ้นะมันนู่นหลังออกบางไข่มันออกเลย
อืม
มันจะไข่ญี่ปุ่น เฮ้ย ตาลิง มันมีแบบ บ่เออมันมี แล้วมันมีแบบยิ่งแบบตามาคือแบบตามาแล้วตามาเขาก็มี
มีฮอดหอยนี่ อันนี้หอยหยังคะ
ไม่เชื่อจ้ะ
หอยเรือ ขายถุงจักบาทค่ะ
ร้อยสามร้อยหกร้อยเจ็ด
อืม
น้อยน้อยร้อยสาม
อืม น่องวัว เออ ตาย บัดนี้เดี๋ยวสิบอกเขามาเบิ่ง ถุงจักบาทอะค่ะ
สองร้อยสี่สิบ
ถุงละสองร้อยสี่สิบ มันเป็น มันเป็นน่องวัวออก คลอดหรือว่าน่องวัวที่ น่องวัวคลอด ถุงละสองร้อยสี่สิบ อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวกลับไปถามเขาให้ค่ะ ว่าเขาจะเอาบ่ อา มีฮอดน่องวัว จื้ย นี่เกาลัดอีสาน เห็นบ่ เกาลัดอีสานนั่นน่ะ เห็ดกระด้างค่ะ
อ่ามีจิโปมด้วยค่ะ
ซื้อแล้วแหมเจ้ ซื้อแล้วแหมค่ะ
ชมเบิ่งจ้าภาคเก่าลูก
จ้า มีตลาดพระพร้อม
ภาคเก่าเหรียญเก่าตุ้มหูงามก็มีเด้อร้านทืองก็มีจ้า
อ ม อืม ค่ะ
ตุ้มหูก็ร้อยเดียวครับ
เออ
มีแต่อันสวยๆพระนางกวักก็มีเด้อแหวนนางกวักก็มี
อืม อืม อันนี้ก็เป็นเหรียญเก่าเก่า มาแต่ไสแหน่ล่ะเนี่ย
แม่นจ้ามาจากเมนูพุ่นเด้อจ้ายายตากับยายเฮ็ดเองเด้อ
เหรียญเก่าคือสิเฮ็ดเอง
ว้าวว่าแหวนจ้า
อ๋อ
ตุ้มหูสิเฮ็ดเองได้บ่ซุมนี้มันเฮ็ดบ่ได้เด้
อืม
อจ้า
เออ ตาครุฑนี่จักบาทเนี่ย
ร้อยเดียวจ้า
อ๋อ ตาครุฑร้อยเดียว ของข้อยก็มีอ่ยู่ตาครุฑน่ะ
แม น บ่
อืม
หายากแล้ว
อืม อืม ตาครุฑร้อย อื
แล้ว
ม
ขุดเหรียญเก่า
นี่ อัน นี่อันนี้
สามหัว
สามหัวนี่จัก เท่าใด
ราชการที่ห้าสามร้อยห้าสิบครับมีเท่านั้นแหละจ้าหัวโลนนั่นน่ะ
อ๋อบ่ของของของฉันมันมีอยู่ไง ก็เลยถาม
อ๋อ
เออ
สามร้อยห้าสิบเป็นบ่แพงมีแค่นี้ละจ้า
อา เป็นคนมักสะสมไง
แม่น
ก็เลยมี แต่สตางค์อะ
สตางค์นี่ร้อยหนึ่งจ้าเอาเขาลดให้อยู่แปดสิบ
มันเป็นสตางค์แท้บ่
แท้แน่นอนครับพันเปอร์เซ็นต์เลยอยู่นี่ครับในอำเภอเด้อจ้านี่จ้าเออคำบ่แท้นี่ยอเอาไปได้จ้าเพราะว่าของดีได้อันนี้เป็นเลย
ขออนุญาตเด้อค่ะ เดี๋ยว